สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ อร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆ
คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์อยู่ แล้ววันนี้ก็เคลียร์กันด้วยความรู้สึกที่ต้องระมัดระวังมากเพราะเป็นเรื่องครอบครัวกับคุณเจค ศตวรรษพระเอกในดวงใจของเดียนนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัว แล้วรายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ไม่ใช่รายการที่ต้องมานั่งสาวไส้ให้กากินเหมือนอย่างที่ใครต่อใครก็พูดกันว่าถ้าเป็นเรื่องภายในเอามาพูดกันแล้วมันดูน่าเกลียดน่าเกลียดแต่มันก็เป็นประเด็นสังคมที่เราต้องการความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นเหตุคือคุณศตวรรษซึ่งหลายคนกำลังมองและประณามผู้ชายคนนี้ว่าเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบและไม่ยอมรับว่า เด็กคนนั้นเป็นลูกของเขาในอดีต ซึ่งถ้าหากว่าวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถือหนังสือนิตยสารคุณหญิงฉบับนี้ ซึ่งเป็นฉบับในปีพุทธศักราช 2538 ซึ่งมันก็ 20 กว่าปีมาแล้วคุณศตวรรษก็ได้ถ่ายรูปกับลูกสองคนนะคุณผู้ชมลองดูสิเนี่ยเด็กสองคนน่ารักน่ารักแล้วก็ยังเขียนอีกนะบอกว่าตอนนั้นภรรยาผมท้องได้ประมาณ3 เดือนแล้วผมถึงรู้ยอมรับเลยนะครับว่าช่วงเวลานั้นผมรู้สึกตกใจเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะความที่เรายังเด็กอยู่เพิ่งอายุ 25 ปีความรับผิดชอบอะไรต่ออะไรก็ไม่ค่อยจะมีคิดเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรแต่ไม่ใช่ว่าผมเกลียดลูกนะครับ วงเล็บคุณเจกรีบบอกเพราะกลัวเข้าใจความหมายผิดวงเล็บปิดซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนรักเด็กมากช่วงเวลาที่ภรรยาท้องผมก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีและยังมีอีกนะพาไปโน่นพาไปนี่อุ้ยตาเขียนสารพัดไปหมดเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นหลักฐานได้แล้วว่าเหตุการณ์เมื่อ20 กว่าปีคุณเจกก็ออกมารับถึงความรับผิดชอบว่านี่คือลูกแล้ววันนี้ใครต่อใครในสังคมจะมากลุเรื่องว่าคุณเจค ศตวรรษของเดียนไม่รับผิดชอบเดียนก็คงต้องขอเถียงนะคะวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถ้าคุณไม่มีหนังสือเล่มนี้มาเป็นหลักฐานเดียนก็ต้องว่าคุณเป็นผู้ชายตามที่เขาพูดเพราะเหตุการณ์มันนานสังคมไทยลืมง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ถือว่าคุณโชคดีที่คุณได้เก็บหนังสือเล่มนี้เอาไว้
ครับ
กอดไว้ดั่งดวงใจเลยไหมเล่มนี้
ไม่หรอกครับคือตรงนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ผมอะครับที่เก็บไว้เพราะว่าเขารักหลานเขาอะครับ
ครับผม ครับผม
เขาเลยเก็บไว้ อะฮะ
ค่ะ อาจารย์ทราบว่าเมื่อมีเรื่องระหองระแหงและความจริงบางอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์คงต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าคุณศตวรรษบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือแล้วก็ศรัทธารายการคนดังนั่งเคลียร์มากและยินดีจะพูดแต่ขอความเห็นใจรายการแล้วก็สังคมนิดนึงว่าขอพูดในประเด็นที่เปิดเผยได้และจะไม่ขอพูดถึงความรู้สึกที่ทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นจากกับอดีตภรรยาแล้วกับลูกที่กำลังมีอนาคตเราจะพูดในสิ่งที่เป็นไปได้
ครับ ครับ
เมื่อเกิดความไม่เข้าใจกันก็มีการฟ้องร้องเรื่องลูก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ถามหน่อยเดียวว่าตอนฟ้องร้องกันถึงกับลงไม้ลงมือกันเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนทำไมต้องแย่งลูกกันขนาดนั้น
คือ ต่างคนต่างรักลูกอะครับ ต่างคนต่างต้องการที่จะดูแลเขาแต่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นคือมันเป็นอะไรที่ชุลมุนนะฮะเหมือนกับเด็กแย่งของเล่นไงฮะ
แต่สังคมเขาไม่ได้มองว่าคุณชุลมุนแต่สังคมเขามองว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายขอเลิกเพราะทนมือทนตีนศตวรรษไม่ได้ประมาณนั้นนะ
แล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอฮะถ้างั้นเขาก็คงออกมาตั้งนานแล้วครับ ทำไมประเด็นนี้เขาถึงออกมา คือแบบ ทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่มีเหตุนะฮะคนเราไม่ออกมาแล้วครับ ใช่ไหมครับ
แต่ศาลก็ตัดสินว่าลูกเป็นฝ่ายได้ ไปอยู่กับฝ่ายคุณแม่
คือตรงศาลตัดสินนั้น ผมไม่ทราบเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันอยู่ที่ทนายครับผมทราบตอนที่ว่าผมขับรถไปตามหาลูก3 วัน 3 คืนที่ไม่หลับได้นอนก็พยายามตามจนเจอครับ คือทุกอย่างเนี่ย
เขาเอาลูกไปเลย
ใช่ครับคือทุกอย่างเนี่ย ทำอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวคืออย่าพลากพ่อพรากลูกผมทำไม่ได้ผมยอมไม่ได้ ทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตผมผมก็ยอมได้ ใครมาเอาลูกผมไปผมก็ต้องสู้จนถึงที่สุดนะครับ
ทำไมเขาต้องพาลูกหนีไป
คือ ผมรู้ความจริงว่าเขาได้จดทะเบียนสมรส ไว้ก่อนหน้านี้ ผมก็เหมือนกับเป็นชู้ชาวบ้านเขาอะครับ อันนี้ก็โดนประชาชนประณามถ้าเขารู้ตอนนั้น
คุณก็เก็บไว้โดยที่ไม่พูด
ผมไม่เคยพูดอะไรเลย20 ปีแล้วครับเพิ่งมาพูดอะฮะ มันเป็นเรื่องอะไรที่น่าเศร้ามากแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ควรที่จะพูดด้วยซ้ำไป
ตอนลูกเกิด2 คนจดทะเบียนใครเป็นพ่อของลูก
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ทำไมเป็นสามีที่อยู่กับเขา ลูกคลอดมา2 คนไปจดทะเบียนแจ้งเกิดยังไม่ดูใบเกิดเลยเหรอว่าใครคือพ่อ
คือส่วนมากเขาจะเป็นคนเก็บหมดนะครับแม้กระทั่งบัตรประชาชนเขาก็เก็บหมดฮะผมก็มารู้ตอนหลังเหมือนกันว่าบัตรประชาชนเขาไม่ใช่นส เขาเป็นนาง จากจุดนั้น ก็เลยเป็นเริ่ม เรื่องนะฮะ
ว่าหลอกลวงเรามาตลอด
ก็เลยเริ่มสืบดู ว่าอะไรเป็นอะไรว่าเราอยู่ กับใคร แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนก็เลยเริ่มสืบทีละขั้นตอน ว่า เขาเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรทำไมมาเจอเราทำไมมาถึงตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แล้วทำไม พอได้แบบทำไมเขาจดทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยฮะก็เลยว่าจะมาทำงานเสร็จก็ว่าจะมาเคลียร์ แต่มันเคลียร์ไม่ได้เพราะว่าเขาหายไปหมดทั้งลูกทั้งตัวเขาก็เลยต้องไปตาม
เหมือนเขารู้ความจริงเขาก็เลยอุ้มหนีหมดเลย
ก็เลยหนีหมดเลย
เจก รักภรรยาไหม ในวันนั้น
วันนั้นถามว่ารักไหม ผมก็รักครับ
ถ้าไม่รักจะมีลูกด้วยกันไหมตั้ง2 คน
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยงลูกผูกพันกับลูก
ใช่ครับ
ตอนที่เขาอุ้มลูกไปเหมือนโดนควักดวงใจ
ใช่ครับ
บ้าไปเลย
มันยิ่งกว่าบ้าอีกครับ
เห็นได้ข่าวว่าเมามากขับรถทุกวี่ทุกวันไปตามหาลูกไปหาลูกเจอที่จังหวัดไหน
ไปเจอที่ขอนแก่นนะเอ้ยไม่ใช่ไปเจอที่โคราชแต่ว่าผมไปถึงขอนแก่นเพราะความไม่รู้ว่าบ้านผู้หญิงอยู่ไหน
ขอโทษนะ รู้จักกันนานขนาดไหนถึงได้ร่วมหอลงจนปล่อยให้มีลูกได้แล้วยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนจังหวัดไหนบ้านอยู่ไหนมันดูมัน everything look easy ดูมันฉาบฉวยฉุบฉับยังไงก็ไม่รู้ศตวรรษความรักของเธอเป็นแบบไหนกันเนี่ยเดียนงงค่ะ
ที่อาจารย์พูดก็ถูกครับเพราะว่าเรารู้จักกันไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไป
นี่คุณพูดแบบนี้ฝ่ายหญิงเสียหายนะคะ
อันนี้คือความจริงอะครับเพราะว่าถ้าผมไม่พูดประชาชนก็จะ งงอีก จะเป็นอะไรที่แบบ ต้องมาถามอีก
แต่ถ้าเป็นเดียนเดียนจะพูดว่าเพราะความหล่อของคุณเดียนไม่ต้องเจอชั่วโมงหนึ่งหรอกค่ะเจอ5 นาทีเดียนก็ให้คุณได้ค่ะถ้ามันเป็นสิ่งที่ใช่
ไม่เขาก็สวยครับ
เขาก็สวยค่ะ
ครับเพราะว่า อยู่ในช่วงวัยคึกคะนองมากกว่าครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่ได้มองถึงอนาคตว่า จะดีหรือไม่ดีมองแต่ความสวยงามทั้งนั้นนะครับ
หลง
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าคุณเจอเขาไม่นานคุณก็มีอะไรกับเขาและหลังจากนั้นก็ห่างกันไปแล้วมารู้อีกทีหนึ่งก็คือท้อง
ใช่ครับ
แต่คุณก็ยินดีรับผิดชอบ
ยินดีครับ
เจกเห็นบอกว่ามีการบอกว่าคุณจะต้องรับเลี้ยงดูรับผิดชอบเดือนละ 20,000 บาท
ใช่ครับ
ให้เขาจริงหรือเปล่าแล้วรับผิดชอบไหมหรือว่าเบี้ยวเลยตั้งแต่เดือนแรก
อันนั้นเป็นหน้าที่ของทนายครับกับคุณแม่
ครับ
เพราะว่าจะประสานกัน อีกส่วนหนึ่งคือคุณมานพสมบัติ เป็นผู้กำกับของบริษัทดาราวิดีโอครับเขาจะรู้จักทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายผมเขาจะประสานระหว่างฝ่ายหญิงกับฝ่ายผม แล้วเขาจะเป็นคน ส่งสาร
ครับ
ว่าทางนู้น ขอค่าเลี้ยงดูหน่อยนะขอ คนดีไม่สบายนะ ขอคอมพิวเตอร์หน่อยนะอะไรเงี้ยแต่ละครั้งก็จะมาแบบนี้ครับ
แต่เราก็ให้ไปทุกครั้ง
ก็ให้ไปทุกครั้งแม้กระทั่งคุณแม่ผมเขาโทรไปหาคุณแม่ผมแม่ผมก็ฝากเงินมาให้ผมผมก็เอาไปให้คุณมานพ
นั่นก็แสดงว่าคุณก็ยังมีความรับผิดชอบ
คือเราช่วยอะไรได้เราช่วยเต็มที่ใช่ครับ
ตามสถานภาพ ทีนี้อาจารย์นิสจะถามหน่อยอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายในช่วงเบรกนี้
ครับ
ระยะเวลามันผ่านมาตั้งนานหลายปีไม่เคยคิดจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นด้วยการกลับไปง้อไปคืนดีกันเหรอถึงแม้ว่าจะมีคำพิพากษาเลิกกันแล้วให้เขาเอาลูกไปแล้ว
คือมันเป็นกำแพงกฎหมายที่ทนายบอกแล้วก็คุณแม่ผมบอกว่า ให้หยุดยุ่งเกี่ยวณตรงนี้ได้แล้วเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแค่นี้คุณแม่ก็ คือ เจอปัญหารุมเร้ามาเต็มแล้วอัตราแล้วฮะ จนแบบเส้นเลือดฝอยแตกเงี้ยก็ ผมก็หยุดเลย
ครับ
ไม่เอาดีกว่าครับ
อ่ะโอเคปิดเบรกช่วงนี้ผงไม่เข้าตาใครก็คงไม่รู้หรอกว่ามันระคายเคืองแล้วก็แคะผงจากตาตัวเองไม่ได้จริงๆเรื่องแบบนี้ไม่เกิดกับใครก็คงไม่ทราบว่ามันหนักอกหนักใจขนาดไหนนะครับขอขอบคุณดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพูรับประกัน7วันเห็นผลโทร1577และขอขอบคุณสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะอร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆเดี๋ยวเคลียร์ต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผล โทร 1577
สนับสนุนโดยสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ อร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆ